เดี๋ยวเรามาดูเลยว่าพื้นฐานสำคัญของวิชาเคมีเรื่องนี้นะสำคัญมากเลยอ่ะดูคลิปนี้จบนะเพราะว่าเป็นพื้นฐานสำคัญเลยนะเรื่องของการดุลสมการเคมีอันนี้อย่าพลาดนะการดุลสมการเคมีคืออะไรการดุลสมการเคมีคือเป็นการทำให้อะตอมของธาตุระหว่างสารตั้งต้นและสารผลิตภัณฑ์นั้นต้องเท่ากันนั่นเองซึ่งหลักการปฏิกิริยาเคมีน้องน้องต้องเข้าใจก่อนว่าปฏิกิริยาเคมีนั้นคือเป็นการปรับเปลี่ยนโครงสร้างของสารผลิตภัณฑ์ถูกปะแต่ว่าอะตอมของธาตุยังคงเท่าเดิมใช่ไหมฉะนั้นการดุลสมการเคมีคือทำให้สารตั้งต้นกับสารผลิตภัณฑ์ในสมการต้องเท่ากันนั่นเองทีเนี้ยในการดุลก็คือว่าน้องก็ดูว่าเอ๊ะตรงเนี้ยดุลยังไงก็ลองทำก่อนได้เลยนะแล้วก็ลองเฉลยพร้อมกันว่าเออดูเฉลยพร้อมกันว่ามันถูกไหมวิธีการทำคือน้องก็เขียนกันว่าวิธีหนึ่งคือพี่จะให้ว่าเขียนไปก่อนว่าอลูมิเนียมมีเท่าไหร่อ่าก็คือจะมีอยู่หนึ่งอะตอมใช่ไหมออกซิเจนมีสองอะตอมในฝั่งสารต้นส่วนสารผลิตภัณฑ์ก็จะมีสองแล้วก็อลูมิเนียมฝั่งนี้มีสองแล้วก็ออกซิเจนมีสามเนี่ยคือตามนี้ถูกไหมตามนี้ทีนี้เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ดูว่าเอ๊ะใส่อลูมิเนียมไปฝั่งนี้มีสองก็ต้องคูณด้วยเลขสองใช่ไหมนี่ประมาณนี้ก็กลายเป็นอะไรก็กลายเป็นเลขสองอยู่ด้านหน้าแบบนี้ถูกไหมจากนั้นปุ๊บปุ๊บ ตรงนี้ออกซิเจนมันไม่เท่ากันนี่เราต้องคูณสองคูณสามไปเพราะว่า คอโรนอลมันคือหกใช่ไหมอ่าใส่ไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่าสามกับสองปรากฏว่าจะไม่อลูมิเนียมที่เราใส่ตอนแรกอ่ะมันกลายพันธุ์ถูกไหมมันไม่เท่ากันเสียแล้วถูกไหมก็แปลว่าให้น้องแก้ใหม่ จากอลูมิเนียมตอนแรกมีสองปัจจุบันมันกลายเป็นสี่ถูกไหม เราแก้ไปเลยคือสี่ปุ๊บอย่างนี้แต่ว่าตัวสารตั้งต้นของเราอ่ะก็ต้องแก้ด้วยใช่ปะเพราะว่าฝั่งซ้ายอ่ะต้องแก้เพราะว่าสารผลิตภัณฑ์มันกลายร่างเป็นสี่ไปละก็ไม่เป็นไรก็แก้เป็นเลขสี่ไปก็เป็นแบบนี้จบนี่คือวิธีหนึ่งนั่นเองนะประมาณนี้ส่วนวิธีที่สองนี่วิธีสองคือเป็นวิธีที่มันเร็วนะแต่ว่ามันก็เหมือนวิธีที่หนึ่งแหละแต่ว่าเป็นวิธีที่ไม่ต้องเขียนแบบนี้มันยาวเกินไปถูกไหมอ่าวิธีการทำคือน้องก็ดูเอ๊ะโซเดียมโซเดียมเฮ้ยมันเท่ากันนี่ก็ไม่ต้องทำอะไรถูกไหมต่อไปตรงนี้มีสองตรงนี้มีสามว้าวมันเท่ากันนี่ก็แปลว่าเราต้องใส่เลขอะไรสองแล้วก็สามเพื่อดุลให้กลายเป็นเลขหกทั้งคู่ใช่ไหมเพราะว่าจะทำให้เป็นหกนั่นเองเพราะว่าโซเดียมตรงนี้กลายเป็นสองเอ้าตัวนี้กลายเป็นหนึ่งอย่างเดียวอยู่เหมือนเดิมฉะนั้นเราต้องใส่เลขสองตัวนี้ไปก็เป็นอันเสร็จสิ้นถูกป่ะประมาณนี้ทีนี้น้องก็ลองทำข้อที่สามดูซิว่าได้เท่าไหร่ก็ลองคอมเมนต์ด้านล่างคลิปมาเลยนะก็ลองดูว่าเออเราเข้าใจแค่ไหนหรือไม่อ่ะลองฝึกฝนกันเลยนะประมาณนี้